แว่น Function คืออะไร วันนี้ครับแบงค์มีแนะนำแว่น Function สำหรับผู้ชายนะครับ มาให้ สาม แบรนด์ครับ แบรนด์แรกคือ icBerlin ที่แบงค์ใส่อยู่ครับ แบรนด์ที่ สอง ครับ คือแบรนด์ Lindberg ครับ แบงค์มีขายด้วยนะครับ แบรนด์ที่ สาม ครับ mykita ครับ ต้องบอกว่าทั้ง สาม แบรนด์นี้เป็นแว่น Function ของผู้ชายที่ขายดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวแบงค์จะบอกก่อนว่าแว่น Function แบงค์ถามน้องๆแล้วว่าคืออะไรน้องๆบอกว่าเบาไหมคะใช้งานได้จริงแล้วเข้ากับสรีระรูปหน้าได้อย่างนี้แบงค์บอกเลยว่าถูกต้องแล้วครับทุกอย่างมันคือแว่น Function ครับน้ำหนักเบาแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับไม่ว่าจะทำด้วยงาน handmade ภาพลักษณ์ต่างๆของ Function ครับที่สำคัญที่สุดครับคือใช้งานได้จริงมีแค่ตอนนอนนะครับที่เราไม่ได้ใส่แว่นอย่างที่แบงค์ใส่อยู่นะครับน้ำหนักเบาแบงค์สายตาประมาณห้าร้อยแล้วก็เอียงเนาะเลนส์ค่อนข้างหนาเลยแต่แว่น Function เนี้ยเขาทำออกแบบมาทำให้ค่อนข้างน้ำหนักเบาและที่แบงค์ชอบคือมันไม่มีน็อตหรือไม่มีสกรูครับสามารถที่จะถอดขาได้และใส่ขาได้ใหม่ครับแบงค์จะแนะนำแว่น Function อยู่ สาม รูปแบบหรือ สาม กรอบนั่นเองคือ icBerlin ครับอ่า icBerlin ครับเป็นแว่น Function ที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับต้องบอกว่า icBerlin มี brand ambassador คือพี่หมากปริญนะครับต้องบอกว่าน้ำหนักเบาและแบงค์อ่ะรับรองเลยว่าแบงค์ใส่เองพอแบงค์ใส่เองในทุกๆวันนะครับแบงค์ใช้สมองแบงค์ใช้ดวงตาแบงค์ใช้ขับรถและแบงค์รู้สึกว่าเลนส์แบงค์อะครับสายตาเกือบเจ็ดร้อยแบบนี้ใส่แล้วค่อนข้างหนักมากแต่เวลาเราเอามาย่อบางแล้วใส่ที่ icBerlin ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใส่สบายมากๆเลยครับ icBerlin นะครับอยู่ที่ประเทศเยอรมันครับได้เข้าไปดูในโรงงานของ icBerlin แล้วครับต้องบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับคือนวัตกรรมของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวขาหรือบาร์โค้ดขาครับหรือการผลิตตัวขาผลิตตัวกรอบและผลิตตัวจมูกบอกเลยว่าเนี้ยบทุกอันเลยครับตัวที่สองครับต้องบอกว่าแบงก์ก็อินเหมือนกันและเพิ่งไปตัดมาเหมือนกันครับเป็นเรียกว่าแว่น Lindberg ครับ Lindberg ต้องบอกก่อนว่ามาจากประเทศเดนมาร์กครับต้องบอกว่า Lindberg อ่ะสำหรับเฉพาะกลุ่มจริงๆแล้วก็ใครที่รู้จัก Lindberg อยู่แล้วก็จะบอกว่าเขาน้ำหนักเบามากแต่ Lindberg ครับมีการเหมือนกับ custom อะครับไม่ว่าจะขายาวเท่าไหร่สีแบบไหนขดลวดแบบไหนมีกี่รุ่นบ้าง Lindberg ตอบโจทย์แน่นอนครับแต่จริงๆแล้วที่ร้านแบงค์นะครับต้องบอกว่าเราคัดมาให้แล้วในเรื่องของขนาดไซส์และสีครับโดยเฉพาะนะครับประเทศไทยใส่สีอะไรกันใส่กรอบขนาดไหนใส่ทรงไหนทางร้านแบงค์คัดมาให้เรียบร้อยครับแบงค์บอกเลยว่า Lindberg ตอบโจทย์มากเลยครับใส่ได้ทุกวันเลยต่อไปครับเป็นเป็นแว่นของ mykita ครับ mykita อันนี้ก็คือแว่น Function เหมือนกันครับแว่น Function mykita ตัวนี้แบงค์ต้องบอกว่าด้วยการที่คุณมอริสเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วเชิญเข้าไปแบบบรรยายในเรื่องของ mykita เราทำให้ซึมซับเรื่องของ mykita เข้าไปเป็นแว่น Function ที่ X กับแฟชั่นครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีฟังก์ชันรู้สึกว่ามัน มันเรียบไปไหม ไม่มีอะไรหวือหวาไหมแบงค์บอกเลยว่า Makita เนี่ยครับสำหรับผู้ชายเป็นแว่น Function ออกแบบด้วยแฟชั่นอ่าต้องบอกว่าทั้ง สาม แบรนด์ สาม character แตกต่างกันหมดเลยครับ ถ้าแบงค์ชอบจริงๆนะครับ ถ้าแบงค์ชอบจริงๆแบงค์ชอบ icBerlin ครับ แต่ถ้าตัวใหม่ถ้าแบงค์จะออกไปบรรยายต่างๆ ออกไปประชุมต่างๆ แบงค์ชอบในเรื่องของความเบาของ Lindberg ครับ แต่ถ้าแบงค์แต่งตัวออกไปแบบเที่ยวบ้างออกไปแบบอยากแต่งลุคต่างๆ บ้าง แบงค์จะเลือก Makita ครับ อันนี้คือแว่น Function สาม รูปแบบที่แบงค์มาแนะนำนะครับอ่าถ้าใครสนใจแว่น Function ทั้ง สาม แบบนะครับ ทางร้านแบงค์มีทั้งหมด สาม แบบเลยเข้ามาเลือกกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น icBerlin ครับ Lindberg ครับ และ Makita ครับ แล้วถ้าใครสนใจยังไงแล้วสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากรู้เรื่องอะไรอีก แล้วมาพบกันนะครับ